เราก็ต้องอยากเห็นพี่น้องประชาชนมาลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสเพราะเป็นโครงการที่ดีกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็เป็นประโยชน์กับ พี่น้องประชาชนทุกคนใช่ไหมคือ ช่วง2 เดือนเนี้ยใช้100ได้ของ200นะครับ ก็ อยากจะเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนทุกท่านเนี่ย มาเร่งลงทะเบียนมันมีเวลากี่วันนะ
ถึงวันที่26
ประมาณ1 สัปดาห์นะครับครับ
แล้วถ้าผลตอบรับดีแล้วกระตุ้นได้มันจะมีขยายเพิ่มอะไรไหมครับ
เอาให้ ไอ้เฟสแรกที่มันเรียบร้อยแล้วก็ได้รับการตอบรับดีน่าจะตอบรับดีนะเพราะว่า มันเป็นช่วงเทศกาลด้วยนะครับสิ้นปีนะครับ แล้วก็เห็นทางท่านรอง นายกแล้วก็รัฐมนตรีคลังท่านเอกนิติท่านก็ได้ เตรียมในเรื่องของ เฟส 2อะไรไปเดี๋ยวก็ว่ากัน